กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มีในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม แล้ววันนี้ครับเปิดมาก็ได้ไอเทมสองชิ้นนะครับ และสองชิ้นแรกก็ก็คือเหลือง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 ๆนี่คือเกาะสะท้อนกับล็อกชิลครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเปิดมาอย่างนี้นะครับผมอืมไอเทมมาโคตรดีนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นประชดมาเลยละกัน ก็สำหรับคอมโบที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็นะออกมาสองชิ้นแรกอย่างนี้นะครับผม อืม ประชดมันเลย งั้นก็เล่นเป็นทางด้านของหกแท้งกับสี่ element กันไปเลยครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไป ชิ้นถัดมาก็ยังพอได้อยู่นะครับ ได้เป็นทางด้านของทอยนะครับคุณผู้ชม อืม ไป ใส่แลสไปก่อนละกันนะครับ ก็เล่นเป็นนอร์แมนไปก็ได้นะครับผม ไอเทมก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผมไม่น่าเกลียดนะฮะไม่น่าเกลียดถ้าเล่นคอมโบอื่นนะครับผมวันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ดี ไม่ดีเดย์ทุกบ้านเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหกแท้งเราเนี่ยจะติดหนึ่งในสี่หรือว่าจะสู้บ้านอื่นได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ไปสองชิ้นแรกเนี่ยกำหนดชะตาชีวิตผมแล้ว ผมไม่เล่น ผมไม่เล่นอันอื่นแล้วนะครับ ผมจะโยน เพราะว่าไอเทมมันโยนใส่ผมก่อนนะครับคุณผู้ชมโอ้ดูบ้านนี้ดีครับ มีสมุดเกี่ยวด้วย โอ้นี้หนักเลยกอสะท้อนสองชิ้นนะครับผม จริงๆของเรานี่ก็มีทอยก็ถือว่าดีนะ ได้พลังงานได้เลือดได้ต้านสถานะด้วยนะครับผม แล้วก็ โอเคหน่อยนะครับ น่าจะเล่นเป็นแบบอ่าพวกได้หมดอะเอาจริงนอร์แมนก็ได้นะครับผมก็ดีเลยแหละนะครับ แต่เราต้องการที่จะเล่นหกแท้งไง เพราะว่าของสองชิ้นแรกมันโยนมาให้เราอย่างนี้ไงครับคุณผู้ชม สะท้อนกันให้ตุยกันไปข้างเลยนะครับคุณผู้ชมอือหืออืมอย่างนี้ไปก่อน โอเค อืม มา โอเคครับ เทพยอนนะครับ ซื้อไปเลย อืม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้
มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ไอ ดี คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ไอ ดี ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก
เราต้องใช้ เทพยอนด้วยนะครับผมในการเล่น สี่ Element กับ หก แท้งนะครับคุณผู้ชมนะ หก แท้งกับ สี่ Element นะครับ ก็มีเทพยอนห้อยมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นการทำ damage ด้านหลังนะครับผม เพราะว่าแอสเซนกาน่าจะทำไม่ทันนะครับ เพราะว่า combo นี้เนี่ย มันเป็น combo ที่ต้องยืนสะท้อนนะครับคุณผู้ชม มา รอดหรือเปล่าไม่รู้ฮะ อ้าวชิ้นถัดมาเริ่มดี เริ่มดีครับคุณผู้ชม เรามีทางด้านของสร้อยนะครับผม สร้อยก็ม่วงครับ จะง่วงได้ยังไงนะครับคุณผู้ชม อ่า ฟลอเรนติโนครับ นี่เลย ก็ มีฟอเรนมาแบกหน่อยนะครับผม ช่วงต้นเกมหน่อยนะครับ ก็ตัวละครนะครับที่เราใช้ในเกมนี้ครับ ก็หกแท้งนะ หกแท้งก็ตามสภาพเหมือนเดิมนะครับผู้ชม มีกิลเดอร์รัมเบิลนะครับผม มี อ่าทางด้านของซีเนียลนะครับผม มีอ่า น้องหมึกนะครับผม มีเชสนะ อ่า มีตัวอะไรอีกอะ โอเมก้าด้วย ลืมไปได้ยังไงครับเนี่ย ผมนี่ชอบลืมโอเมก้ามาก แล้วตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือตัว damage ของหกแท้งนะครับ ก็คือเทนนะครับผม เป็น ทู damage เรียกได้ว่าเทนนี่พ่อทุกสถาบันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ทางด้านของ combo สี่ Element เนี่ย ก็จะมีลัมเบอร์อยู่แล้วนะครับผมที่เป็นแท้งอยู่แล้วนะ มีซิล มีช้างนะครับผม แล้วก็มีแอสเซนกานะครับผม เพราะฉะนั้นก็มี เก้า ตัว ตัวสุดท้ายนะครับผม อ่ากรอกเกิด ผมว่า item เริ่มมาดีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เกิดเนี่ยไว้ให้ให้ให้ยอนนะ แต่ตอนนี้ก็ใส่ฟอร์เรนไปก่อนนะครับ ตัวแบกนะครับผม ไอเทมเราเริ่มดีครับ เริ่มไม่น่าเกลียดนะฮะ หกแท้งก็มีอยู่ อ่า หกแท้งกับสี่ element ก็มีเก้าตัวนะครับคุณผู้ชมตัวสุดท้ายผมก็จะห้อยยอนเอาไว้นะครับผม แต่ถ้ามีพวกไอเทมตีเร็วอะไรเงี้ย ตัดเลือดก็จะดีกว่านะครับผมดีกว่าไปยืนสะท้อนนะครับ อ่าแล้วยอนบ้านนี้ สองดาว อือหือโดนสาดน้ำเลย น่าจะแพ้ โอเค อ้าวชนะเฉย ชนะเพราะมีเกาะเกิดนะครับคุณผู้ชม งงเลย นี่เทพยอนผมก็สองดาวนะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วแอสเซนก้ามาไวนะครับผม เอาไงดีล่ะ ซื้อเลย อันนี้ผมก็ข้ามช้างตอนต้นไปตัวนะครับ เพราะว่า อยากจะเก็บตัวละหนึ่งเหรียญก่อนนะครับผม แต่จริงๆเราก็น่าจะขึ้นเป็น element ก่อน ขึ้น element ก่อนก็ทำให้เราเนี่ย อ่า อึดขึ้นนะครับคุณผู้ชม อือหือบ้านนี้มี ของดีเลยคุณผู้ชม ครับบ้านนี้นี่เป็นอะไรเอ่ย ไอเทมดีเนี่ย น่าจะ โอ้โห เอาไม่ลงครับ เอา แรงเจิ้นแรงเกินอุ้ย ชีวิต เรียบร้อย โอ้ยนาคอส น่าเล่นนะแต่ว่าไม่เอาครับเราอย่า เราอย่าเขว เราอย่าเขวครับเราต้องเล่น ที่เราต้องการจะเล่นนะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ครับฟอเรนติโนผมสองดาวแล้ว ไปฟอเรนผมสองดาวแล้วครับผม ก็น่าจะตึงๆอยู่นะครับ แล้วก็รีบอัพขึ้นเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็รอ อ่า สี่ element นะ อัพไปเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเลเวลเจ็ดนะครับผมก็ ถ้าเลเวลเจ็ดนี่เราลงเป็น สี่ element ได้เดี๋ยวเราถอดนอร์แมนออกนะครับคุณผู้ชมเหลือไว้แค่ฟลอเรนติโนก็พอนะครับ โอ้โหแล้วดูสองชิ้นถัดมาครับสมุดเขียวกับ กับซับฟ้านะครับคุณผู้ชม คือผมจะย้ายไปเล่นคอมโบอื่นดีกว่าไหมนะครับผมนาคอส ผมจะย้ายดีไหมคุณผู้ชม มันเริ่มเปลี่ยนแนวทางให้ผมแล้วนะฮะ เอาไงดีเอาไงดี อืม แล้วก็ซับฟ้าใส่ฟอร์เรนครับ ควรจะทำยังไง อย่างนี้แหละนะครับ ผมเล่นหกแทงนี่แหละนะครับอย่าไปเขว โอ้โหบ้านนี้ อึดซะด้วย เรียบร้อย โอเค โอ้โหแล้วไอเทม คือแบบเริ่มสุดแล้วครับคุณผู้ชม ไอเทมเริ่มมาครับเหมือนแบบว่ามันไม่อยากให้ผมประชดนะฮะแต่ว่าไม่ได้ครับผมผมก็จะต้องเล่นหกแท้งต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นหกแท้งอยู่ <laughs> โธ่เอ๋ยบ้าบอจริงเชียว แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงครับความต้องการของผมได้ผมจะเล่นหกแท้ง เอาสร้อยไปเลย ตอนนี้ขาดซิลนะ ขาดซิลนะผม เนี่ยเรามีไอเทมเปิดล้างให้ช้างได้แล้วนะครับผม ทีมเราจะไม่โดนสตันแล้วก็อึดขึ้นนะครับผม ยิงเข้าไป สวย เรียบร้อย ตอนนี้นี่ตึงๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไอเทมเรานี่ตึงๆเลยผมว่าถ้าไป นาคอสกับเดมิกอสนี่รุ่งเลยนะครับผมรุ่งแน่นอนนะครับ การันตีหนึ่งสี่นะครับผม แต่ถ้าเป็นหกแท้งอย่างนี้การันตีไม่ได้นะครับ โอเมก้าครับ เดี๋ยวลืมนะครับผม ผมนี่ชอบลืมโอเมก้าด้วยนะครับ เดี๋ยวรอซิลมาก่อนนะครับ จะลงเป็นสี่ element นะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้แท้งเรามีสี่ตัวละ สี่ตัวมันไม่ได้เก่งอะไรนะ เท่าไหร่นะครับผม ต้องหกเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นเป็นสี่ element แล้วก็เกิดเจอเป็นหกแท้งก็จะลงเป็นหกแท้งไปเลยนะครับ บ้านนี้ก็ไอเทมดีนะครับเนี่ย โอเคฮะ เป็น element เหมือนกันนะ แต่เขาได้เป็นสี่ element แล้วนะครับผม นี่เป็นสี่ element กับทางด้านของสอง demigod นะ แต่ของเรายังไม่ถึงสี่นะครับ นี่ แต่เรามีเทพย้อนอยู่ ถ้าไม่เจอตัดเลือดสบายๆครับ แต่ถ้าเจอตัดเลือดก็ตัวใครตัวมันครับคุณผู้ชม เอาเทนมาแล้ว ลงไปก่อนครับ อะไรครับเนี่ย เทนมาแล้วครับผม เพราะฉะนั้นก็ลงหกแท้งได้แล้ว ตอนแรกนี่คือนึกว่าสี่นะไม่นับ อืม แล้วโดนฟอร์เรนอีกนะฮะ เอ้า ชีวิต โอเค เดี๋ยวเราจัดเทนไปเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ เดี๋ยวเราใส่เป็นทางด้านของอ่า หกแท้งนะ แล้วก็ ใส่ช้างแล้วก็ย้อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอตัวที่เก้าที่สิบเนี่ยเป็นทางด้านของแอสเซนกากับ กับซิลนะครับผม เดี๋ยว element ไปทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวจัดหกแท้งไปก่อนนะครับผม บัตรอัพดาวพอดีเลย โอ้โหแล้วเทนเพิ่งมา แจม ครั้นี้เราโชว์ประสิทธิภาพของหกแท้งได้ ไวนะครับผม โอเค ช้างสองดาวด้วยครับ ซื้อไปเลย อันนี้ก็จะจะจะช้าหน่อยนะครับผม อ่าถอดแอสเซนกาออกนะครับกับฟอเรนนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อยครับเราลงไปในด้านของหกแทงเรียบร้อยในรอบที่สิบหกครับถือว่าเทนมาไวมากนะครับผม เดี๋ยวเราเอา เทพยอนชิดขวาไว้แล้วกันนะ แล้วเรามีช้างเปิดล้างครับแล้วเทนนี่เราสามารถฟาดได้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินฟาดหรือว่าโดน โดนเท้าสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถคืนพลังงานได้ดีครับเรามีซับฟ้าเรามีสมุดเขียวนะครับผมแต่เราไม่มี damage นะครับผม โดยเฉพาะเทพยอนเรา เทนครับ ฟาดไม่สวยแต่ก็ฟาดล้มอยู่นะฮะสีเนียวเดินฮิวไปครับแล้วช้างเราล้างแบบรัวๆเทนฟาดไปหนึ่งรอบครับผมเทพยอนเอาตีมาก็ตุยไปครับแล้วซีเนียเราฮิวเติมพลังไปครับผมแล้วก็ฟาดไปหนึ่งรอบครับเทพยอนผมก็คอยซอยไปซอยม้าไม่ให้ดีดแต่มันดีดเหลือเกินครับผู้ชมแล้วตอนนี้ครับเทนผมกำลังจะฟาดครับ เอาไงครับเอาไม่ลงเพราะซีเนียเขาฮิวรัวเหลือเกินนะครับนี่จะ warp ไปไหนครับเนี่ย warp ไปโลกหน้าหรือเปล่าเฮ้ย warp ขนาดนี้ <laughs> โอ้โห อืมก่อสะท้อนอีกไป โอ้นี่คือแบบเล่นกาวเมดได้นะไอเทมก็ดีนะครับผมแต่ผมจะเล่นทำไมในเมื่อผมครบปกแทงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็คือ ยืนสะท้อนแบบชิวๆนะฮะ โอเคครับซิลมาครับแล้วก็เดี๋ยวเรารีบอัพเลเวลขึ้นไปดีกว่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว รอดีแลกมานะครับผมตอนนี้อ่ายอนผมเนี่ยจะเอาไว้งี้นะครับเราจะไม่ถอดออกนะครับผมรอ รอจนครบนู่นแหละนะครับ โอเค เจอบ้านนี้นะครับโอ้โหของสุดยอดเลยนะครับผมแล้วช้างนี่ล้างช้าเหลือเกินโอเคครับล้างแล้วครับผมโหแถบซ้ายนี่ตุยไปแล้วนะครับผู้ชม เพต้าเขาตอดช้างผมอยู่แต่โอ้โหไม่ตุย อือหือนานาคอสมาเออเทนสับสวยครับ หาอยู่สับไปอีกอ่ามันต้องอย่างนั้นดิครับสวย เหลือม้าตัวเดียวเหลือม้าตัวเดียว เรียบร้อยเฮ้ยตึงอยู่ โอ้ย ไม่มีตัดเลือดมันก็จะลุ้นๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับใกล้ความจริงฮะ เดี๋ยวผมว่าในรอบที่ ยี่สิบ น่าจะขึ้นเลเวลเก้าได้นะผม ก็หลังสู้คีปแล้วกันนะ มี rank breaker หนึ่งบ้านนะครับก็ต้องระวังหน่อยนะครับคุณผู้ชม รอบที่สิบแปดยังไม่มีใครแตกนะฮะ มา ผมเอากิลเดอร์ เอ้ากิลเดอร์โดนหลงรักอีกเลยไม่ได้ ไม่ได้แตะเทนะผม เทเลยได้ฟาดเลย ไปครับซีเนียลฮิวครับ ปึ๊บสวย เทนฟาดสวยครับ เหลือแค่หมึกกับทางด้านของเทนนะเทนผมฟาดก่อนเหลือหมึกตัวเดียว เป็นไงบ้างเทนฟาดป้าบอึดอยู่ สวย เกือบแตกนะครับผม แล้วดูยังไม่มีใครแตกเหลือจะเชื่อ รอบที่สิบเก้าครับคะแนนปิ่มๆมากเลยนะครับผมนี่แล้วผมได้ดีแลกมาแล้ว นี่แหละเดี๋ยวเทขึ้นแล้วก็ลง สี่ element แล้วนะครับ จะได้โชว์แล้ว แต่เราก็ได้โชว์หกแทงมานานแล้วนะครับผม ได้อยู่ เจอบ้านนี้ครับ element นะฮะโอ้นาคอสเอาเรื่องลำมาไม่เจ็บครับคุณผู้ชมเห็นไหมไม่เจ็บฮะ เรียบร้อยครับมาเข้าตุยไปแล้วนะครับผมนี่นี่เทนฟาดไปอีกครับผม ไม้เจ็บครับมีช้างล้างครับไม้เจ็บ โอ้ยแต่ลำมารอบไปสองเจ็บแล้วครับคุณผู้ชม โอเคไว้ เทนฟาดเรียบร้อยยังไม่แตกอีกครับคุณผู้ชม มีคนหายไปแล้วครับหนึ่งบ้านนะฮะ สองบ้านครับ หายไปสองบ้านนะฮะ โอ้ย ลุ้นฮะลุ้น ตอนนี้เราน่าจะติดหนึ่งในสี่แล้วนะครับผมอาจจะที่หนึ่งที่สองก็ต้องลุ้นเอานะเพราะว่าที่สองนี่คะแนนยังล้นเหลือนะครับคุณผู้ชม และไอเทมก็ดีด้วยนะ นาคอสเปิดลำได้นะครับผม แต่ใครจะไปรู้ว่าบ้านที่เหลือสองแต้มอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะ แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงของเราคือเราไม่มีตัดเลือดนะครับ และไม่มีของ damage เวทด้วยนะครับผม ไม่มีของ damage ให้เทนนะแต่การ รำครั้งแรกของนาคอสถ้าช้างผมได้ล้างก่อนนะ เราจะไม่ไม่ไม่เจ็บนะครับโดน damage นิดเดียวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า มันรำต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะไม่ไหวนะครับ ผมอัพขึ้นเลย <coughs> โอเคฟลูครับ ไกอาครับผม ไกอาผมให้ยอนนะ โอเค ก็ครบนะครับครบทุกตัวนะฮะ นี่แล้วกัน กลัวเจอบ้านที่สองนะ โอเคยังไม่เจอบ้านที่สองครับตอนนี้เราเจอไปทางด้านของบีทแล้วก็เป็นฟอเรนนะฮะ ม้ากระทืบมาก่อนนะฮะ ฟาดไป ไหวไหมโอ้โหยอนตีช้าเกินม้าเขาได้กระดงกระดิกอยู่ เทนฟาดไปอีกสวยครับซีเนียลฮิวเติมพลังช้างล้างครับผม ได้ไหมหมึกน้อยสัตว์น้ำโอเค โอ้ อือหือ นานเรียบร้อยเสมอ ก็ตุยยากตุยเย็นเหลือเกินนะครับผู้ชม อ่า ตัดเลือดก็ไม่มีอู้อย่างเซ็งครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับให้น้องหมึกนะ เปิดสัตว์น้ำไปเลย ตอนนี้เราติดหนึ่งในสามนะครับผม ก็คืออึดอะ เดี๋ยวรีหาตัวดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ช้างมา เอาดีแลกทิ้งไปเลย เราจะหาแค่ยอนช้างแล้วก็เทนนะครับผม มา เจอบ้านนี้แล้วครับบ้านนี้ก็ของฟูใช่ย่อยนะฮะอือหือมาแล้วนาคอสลำมายังไม่เจ็บครับ แต่ว่าเริ่มนิดหน่อย เออเทนฟาดไปโอ้ยเทนผมตุย นี่ลำรอบที่สองเจ็บเลยเอาเลยเพตาเป่าสามอีกอือหือ โอ้โห เอาใหม่ ยืนใหม่ครับยืนใหม่ อีกบ้านหนึ่ง อีกบ้านหนึ่งก็ตุยไปแล้วนะ โอเค รีหาครับ ช้างซื้อไปเลย อืม หวยเทมเขาดีแล้วเนี่ย ผมเอา สองเซนนี้ มายืนคุมม้าไว้เลยดีกว่านะครับแล้วเทนไปสับอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับผม ยอนกับอ่าตัวแท้งสองเซนผมมามาคุมม้าเลย เอาม้าก่อนนะครับผม ตัวอื่นค่อยว่ากันนะ แม่เขาบึ้มมาด้วยครับเทนผมฟาดไป ม้าเขานิ่งครับม้าเขานิ่งแต่ว่านาคอสมาตอดย้อนผมอยู่อ้าวโอ้ตัวแท้งหายฮะ เทนไฟอีกรอบได้ไหม ไฟอีกรอบได้หรือเปล่า โอ้โหมีสมุดเขียวแต่ฟาดช้าเหลือเกิน เรียบร้อย อืม ยังครับ โอ้ย ยากเย็นเหมือนกันนะครับเนี่ย เพต้าเขาได้ไล่ตอดนะครับผม เทนผมก็ยังแรงไม่พอโอ้โหยอนสามดาว เดี๋ยวเอาใหม่ เอายอน อ่า ย้ายมาฝั่งนี้นาคอสมันตอดนะ อัพเลย ดูซินาคอสจะไปลงไหนนะครับ โอเคครับนาคอสไปลงฝั่งขวานะครับผมยอนผมยืนฟรีสปอร์ตแล้วตอนนี้ครับผม สีเนี่ยครับยืนฮิวไป โอเคครับฝั่งซ้ายเคลียร์ ช้างล้างต่อไป โอ้ยล้างรอบสุดท้ายล้างไม่ทัน แต่ยังมีทอยอยู่ครับเทนฟาดส่วนไปครับผม ฟาดอีกหนึ่งที อีกทีได้ไหมโอ้โห อือหือ สะท้อนหน่อย ไม่สะท้อนเลยเหรอเพต้าตีสบายเลยโอ้เรียบร้อย อือหือแตกครับคุณผู้ชม โอ้โห แม่ถ้ามีตัดเลือดสักชิ้นเนี่ยผมว่าน่าจะไหวนะคุณผู้ชมโอเคว่าไหม เรียบร้อย โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ หกแทงจงเจริญครับคุณผู้ชม โอ้โหอย่างเกรียน